โอ้ หวัดดีจ้า นี่แม่ใหญ่แสงบ่นี่ โอ้ย พลิกแผ่นดินหาเนี่ย ได้พ้อกันจักเทื่อเนาะ โอ้ย
พ่อเอ้ย
เว้ย ได้พ้อกันจักเทื่อเนาะ
จะบุญเยอะล่ะเอ้ยคุณจะบุญเถอะล่ะเอ้ย
โอ้ยเนาะ แม่หวัดดีจ้า อันนี้เป็นอีหยังนี่
นี่หลานนี่หลานผู้นี้
ลูกพี่ยิ่งไงเพิ่น
ตี้
ลูกที่ยังไง้
โอ แข็งแรงดีบ่
โอ้ยก็ มันเป็นจังนี้ว่า ไปบ่ค่อยได้หรอก
ตี้ เป็นจั่งใดแม่
แต่มันเคยเห็นบักนึกเนาะทางภาพมันเคยเห็นบักนึกยกมือ
เป็นจังไดก็พากันใจบุญแล้วกับลูกสาวนี่
พากกันแต่โดนแล้วกับลูกสาวนี่
อีก 40 กว่าปีแล้วว่า
40 กว่าปี
บ่เคยเห็น
อืม
ลูกสาวจักเที่ยแม่ก็บ่เห็นพ่อพ่อก็บ่เห็นแม่จนว่าพ่อตายก็บ่เห็นจักคน
ครั้งล่าสุดที่ได้เจอกับลูกสาวนี่ ตอนไหน
เดี๋ยวเขาได้ผัวเขาก็ไปนำผัวแม่ก็หารับจ้างกินไป
อืม
กินกระทั่งไปนี่ละ มาบ้านก็บ่เห็นผู้ใดก็ผัวพ่อก็มาตายอยู่บ้านนี่ละ
พ่อคือผู้ใด
พ่อในกรมมันน่ะ
บัวลา
พ่อบัวลาเหรอ
พ่อบัวลาน้ำจำเรามีสองชื่อ
อ๋อชื่อเล่นและชื่อกลม
ชื่อเด่นเราชื่อกรม
อ๋อ
อ๋อ พ่อบัวลานี่ เคยไปนำหาลูกสาวอยู่แม่นบ่
ไป เขาไปอยู่ว่างั้น บ่จักอยู่บ่จือมันโดนแล้ว
อืม ตอนที่พ่อบัวลาเนี่ยเอาเสื้อผ้าลูกสาวกลับมาให้นี่ เจ้าเห็นแล้วเจ้าเป็นจั่งใด
โอ้ยเห็นแล้วก็สิเฮ็ดจังไดแม่ก็ไปไสบ่ได้
อืม
ผมก็ภูมิใจซื่อๆ
อ๋อภูมิใจ
หากบ่เห็นหน้าลูก
อืม
เศร้าซุมื้อนี่ล่ะมันจะ
ตอนนั้นที่ไปตัดอ้อยอยู่ชลบุรีอะแม่ที่ยังอยู่กับแม่สงอะ
จ้ะ อยู่
แล้วหลังจากนั้นแม่ไปอยู่ไหนกันอีกแบบก่อนจะกลับมาอยู่ที่เนี่ย
โอ้ยไปบอก
กลับขึ้นมาบาด
กลับขึ้นมาเนาะสุวรรณนี่ล่ะ
อ๋อแล้วก็มาอยู่โนนสุวรรณยาวเลย
ยาวเลย
อ๋อชลบุรีคือที่สุดท้ายที่ไปทำงานกัน
จ้ะ
อืม
น้องชายน้องสงมาพี่ละ
อ๋อสวัสดีครับอันนี้คือพี่นงโอเคเชิญพี่เชิญ
โอ้อันนี้พี่จำนงบ่ครับ โอ้หวัดดีครับอ้าย
และคนที่คอยดูแลแม่แสงมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ก็คือน้องชายคนถัดจากแม่สงครับ พี่จำนงคนนี้นี่แหละ
เต้ยนี่พลิกแผ่นดินหาเลยเด้เนี่ยอ้าย โอ
โอ้รอบที่แล้วก็มาถามหาพี่นงพี่นงผู้ชายเนี่ยไม่มีใคร
้คือจังบ่พ้อกันเนาะ
นี่ละน้องคิดกันกับมันน่ะ
รู้จักเลย
เต้ยมาตามหาตั้งแต่นักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนโนนสุวรรณก็บ่มีไผจัก
บ่จักดอก
โอ้ยคอยละนาย จนได้มาพ้อกันเนาะ
บ้านที่เขาบ่ฮู้หรอก
เขาไม่รู้กันจริงๆเนาะตอนนี้ตรงนี้เรียกว่าบ้านอะไรพี่
ว่าโนนสุวรรณนั่นล่ะ
นสุวรรณล่ะ
จริงเหรอ
แสดงเราอะอยู่แต่ซอยหน้าไงซอยใหญ่ๆ แต่ทีนี้เขาก็ไม่รู้จักกันเนาะหมายถึงว่าปกติคนที่นี่เขาจะรู้จักพี่นงกับแม่แสงคือแบบ
นอนตะวันน้ำกันเบิด
ครับ
ต้องเรียกว่าใครลูกใคร
นงจำนงกับแม่แสง
เนอะ จำนงลูกยายแสงอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เลยเหรออ้าว
ครับไม่รู้จะรู้ใคร
แม่แสงตกลงแม่แสงนามสกุลอะไรครับชื่อจริงชื่อเอียง
แสง
นามสกุล
คือเก่า
แต่ก่อน
ไอ้
ท่านั่นของแม่แม่เอาทั้งน้ำพอ
อานันต์
อะไรนะ
ผัว ท่านั้น
ทานัน
หน้าก็ได้
จ้า
นางแสงทานัน
ท่าก็ได้
จ้า
อ๋อ
โอ้อันนี้คือสิ่งที่เราตามหามาตลอดภารกิจเราไม่รู้เลย
แล้ว เราก็หา อะไรนะนางแสงปุริมาตัง
เออ
บ่นี่มันนามสกุลทั้งพี่ทั้งพ่อเขา
อ๋อแล้วพี่จำนงใช้นามสกุลใครครับ
น้ำพอ
สกรลำของพ่อ
แต่ก่อนน้ำนี่ของพ่อ
ฮะ
สกรลำ
ไม่
บ่ได้มาใจผัว
ของพ่อบัวลานี่นามสกุลปุริมาตังไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นสิ
บ่แมนบ่แมน
บ่แม่นแต่ก่อน
อ้าว
คนละประเทศ
ลำ
อ๋อตะกอนลำเขาคือนามสกุลตะกอนลำอ่ะแล้วปุริมาตังมาจากไหนแม่
คุยมาจังกับพี่น้องเขา
บ่แมนดอก
เอ้า พี่น้องของพ่อบัวลาติ
อีมานี่ ของเขาอีมานี่
ตี้ โอ้คอยกะหาพ่อใหญ่บัวลาปุริมาตัง
นั่น เขาก็มีกู
ในที่สุดความลับที่ซ่อนอยู่ในความหินของเคสนี้ก็เปิดเผยนะครับ เพราะทั้งแม่แสงและพี่จำนงรวมถึงพ่อบัวลาไม่มีใครใช้นามสกุลปุริมาตังเลยล่ะครับ นี่ถ้าไม่ได้พลัง FC อีเต้ยงานนี้เราคงไม่มีทางที่จะหายายแสงจนเจอแน่นอนล่ะครับ
มหากาพย์เคสหินไม่คิดว่าวันนี้อีเต้ยอีจันจะได้นั่งอยู่ข้างๆแม่แสงเนาะ
จ้า
ตีตีตีนี่แม่แสงตี
นี่แม่
เออเขามีบัตรเต้
ลูกสาวเจ้านี่บ่มีบัตรประชาชนมา60กว่าปี
เขาไปอยู่ไส
คิดฮอดแม่บ่มี
เอาไปอยู่จังไหนบ่ได้
ก็นั่นล่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องนำหาญาติให้พ่อ ต้องมาตรวจ DNA กันจั่งสิได้บัตร
ตอนนี้เรื่องการทำบัตรประชาชนก็น่าจะหมดกังวลไปได้เลย เพราะแม่แสงยังสามารถยืนยันตัวตนด้วยการตรวจ DNA ให้แม่สงได้แน่นอนแล้วล่ะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เก
ณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้